สิ้นสุดการรอคอยสักทีมาแล้วเที่ยวบินงานอิสราเอลรุ่นที่ สิบแปด ที่หลายท่านรอคอยกันอยู่ อย่ามัวแต่ดีใจจนลืมเข้ากลุ่มไลน์กันนะครับ ถ้าลืมเข้าก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันที และในคลิปนี้ช่อง Lungnoi จะมาสอนวิธีในการขอเข้ากลุ่มไลน์ที่เจ้าหน้าที่เรียกเข้ากลุ่มเตรียมบินนะครับ รับรองว่าถ้าทำตามท่านจะสามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้อย่างแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนไปคลิปเมื่อวานนะครับ ที่ได้แจ้งกับทุกคนว่ารุ่นที่ สิบเจ็ด หมดละ หรือว่าเหลือเก็บตกอีกนิดหน่อยนะครับ เที่ยวบินต่อไปเจ้าหน้าที่จะประกาศเที่ยวบินของรุ่นที่ สิบแปด อย่างแน่นอนนะครับ และก็ได้ทำนายไว้นะครับว่ารุ่นที่ สิบแปด จะได้บินเมื่อไหร่ โดยการทำนายก็ได้แจ้งว่าถ้ามีเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ก็น่าจะประกาศในวันศุกร์กับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก็น่าจะประกาศในสัปดาห์หน้า ไม่วันอังคารก็วันพุธหน้านะครับ ปรากฏว่าหน้าแตกดังเพี้ยเลยนะ เพราะเจ้าหน้าที่ประกาศเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบเจ็ด ออกมาเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มาเร็วเกินคาด เรียกว่าหน้าแตกยับเยิน แต่ยินดีหน้าแตกนะครับ เพราะว่าการหน้าแตกของช่อง Lungnoi ทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์ ทำให้ทุกคนได้รู้ในการที่จะเตรียมตัวบินไปทำงานที่อิสราเอลเร็วขึ้นนะครับ วันนี้ทางเพจ ที ซี Thailand ก็ได้ประกาศเที่ยวบินออกมา สอง เที่ยวบินด้วยกันนะครับ ก็เป็นเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สายการบิน Emirates เที่ยวบิน อี เค สามเจ็ดเจ็ด แล้วไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสองหกแปด นะครับ ในเที่ยวบินนี้มีการประกาศออกมาทั้งหมด สี่สิบเก้า คนนะครับ เป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด ที่โดนข้ามคิวหรือว่าเก็บตกมา สี่ คนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ สิบแปด จำนวน สี่สิบห้า คนนะครับ เที่ยวบินต่อมาก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์เที่ยวบิน เอช วาย ห้าสามสอง และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน เอช วาย สามศูนย์สาม นะครับ เที่ยวบินนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ เป็นรุ่นที่ สิบแปด เพียวๆเลยนะครับ ถ้าเราดูตามหมายเลขมีการรันไปจนถึงหมายเลข ห้าหนึ่งแปด ซึ่งหมายเลข ห้าหนึ่งแปด นะครับ จะเป็นผู้ที่มาสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้คร่าวๆนะ ตอนนี้ผู้ที่ได้บินไปทำงานอิสราเอลรุ่นที่ สิบแปด คือผู้ที่มาสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็ตามที่ช่อง Lungnoi ได้เคยทำนายไว้นะครับ ว่าให้ทุกท่านเตรียมตัว เตรียมกันแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เตรียมก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่ามันเร็วมากนะครับทุกอย่างจะมีขั้นตอนกระบวนการนะครับ ท่านจะต้องทำแทบจะไม่ทันเลยละนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านจะต้องไปลาออกจากงาน ในกรณีที่ท่านยังทำงานอยู่ ท่านต้องไปจัดการชีวิตปัญหาครอบครัวของคุณนะครับ บางคนยังต้องไปรับส่งลูกไปโรงเรียนเลยนะครับ เตรียมร่างกายให้พร้อม เตรียมจิตใจให้พร้อม และที่สำคัญเตรียมเงินให้พร้อมนะครับ ไม่มีเงินก็ไม่ได้ไปนะครับ ทีนี้ในประกาศเขากำหนด สิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการอยู่ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะท่านจะต้องรีบทำให้เร็วที่สุด นั่นก็คือการเข้ากลุ่มเดินทาง จะเป็นกลุ่มไลน์นะครับ ท่านจะต้องสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์เดินทาง ภายในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ วันที่ สาม พฤษภาคมก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เป็นวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม เข้ากลุ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปได้เลยนะ บางคนยังเข้าใจว่าจะต้องไปรอเข้าเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ ตายนะครับ คุณไปกดเวลานั้นคุณกดไม่ทันนะ กดไม่ทันก็ไม่สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับ ท่านจะต้องไปที่เพจ ที ซี Thailand นะครับ ไปดู คิว อาร์ Code แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ในแต่ละเที่ยวบินของท่านนะ ไปสแกนมั่วกลุ่มไม่ได้นะ ของท่านอยู่หมายเลขไหนนะครับ กลุ่มไหนท่านต้องดูให้ดีนะครับ ที่บอกอย่างนี้เพราะมีคนเข้าผิดกลุ่มมาแล้วนะ จากนั้นในระบบไลน์จะให้คุณใส่ข้อมูลสองครั้งด้วยกันนะครับ คุณต้องใส่ข้อมูลตามตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ เจ้าหน้าที่กำหนดให้ท่านใส่หมายเลขหกหลักของท่านนะครับ ตามด้วยชื่อตามด้วยนามสกุลนะครับ พอครั้งที่สองก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่หมายเลขหกหลัก ตามด้วยชื่อแล้วก็ตามด้วยนามสกุลนะครับ เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะยกตัวอย่างจากหน้าจอจริงให้ดูเลยนะ จะได้เห็นกันชัดๆว่าท่านจะต้องกรอกอย่างไรนะครับ เมื่อท่านสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับ ท่านจะเจอหน้าไลน์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเที่ยวบินของท่านเป็นสายการบินอะไรนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าดูให้ดีก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะครับ จากนั้นให้คุณกดตรงแถบสีเขียวนะครับ มันจะมีคำว่าเข้าร่วมด้วยหน้าโปรไฟล์ใหม่นะครับ กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามานะครับ ท่านจะเจอ คำว่าตอบคำถามอยู่ข้างบนนะครับ และมันจะมีตัวหนังสือขึ้นว่ารหัสชื่อขีดนามสกุลนะครับ ท่านก็ใส่หมายเลขหกหลักของท่านนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้หมายเลขหกหลักคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จากนั้นใส่ชื่อนะครับ ในกรณีนี้ชื่อสมชาย จากนั้นใส่นามสกุลนะครับ ในกรณีนี้ชื่อนามสกุลคือใจดีนะครับ ก็พิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วรรคสมชาย วรรคใจดีนะครับ จากนั้นกดต่อไปตรงมุมขวานะครับ เห็นไหมตรงกรอบสีแดงนะครับ กดตรงนั้นได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้น Open Chat Profile นะครับ มันจะมีรูปที่ท่านจะต้องใส่รูปของท่าน หรือท่านจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ช่อง Lungnoi แนะนำให้ใส่นะครับ คุณสามารถกดเข้าไปเลือกรูปที่ท่านคิดว่าตัวเองหน้าตาดีที่สุดนะครับ กดแนบเข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีบางคนไม่อยากใช้รูปส่วนตัวก็เลือกรูปอื่นได้นะครับ จากนั้นข้างล่างมันจะขึ้นอะไรไม่รู้แหละ เพราะว่าบางคนก็เคยเล่นแล้วนะครับ ถ้าเคยเล่น Open Chat มาแล้ว มันก็จะขึ้นชื่อเดิมที่คุณเคยใส่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat อื่นๆนะครับ เช่นบางคนอาจจะชื่อสมชายเข็มกัด มันก็จะขึ้นสมชายเข็มกัดขึ้นมานะครับ ให้ท่านลบออกให้หมดนะครับ ลบสมชายเข็มกัดของท่านออกให้หมดนะครับ หรือบางคนไม่เคยเล่นมันก็จะขึ้นว่าชื่อเล่นนะครับ อย่าไปเผลอพิมพ์ชื่อเล่นใส่เข้าไปนะ พิมพ์ไปเมื่อไหร่บรรลัยโลกนะครับ เขาไม่ให้เข้ากลุ่มนะครับ เอาเป็นว่ามันจะขึ้นข้อความอะไรลบให้หมดนะครับ จากนั้นพิมพ์หมายเลขหกหลักของท่าน ตามด้วยชื่อตามด้วยนามสกุลนะครับ แค่นี้ง่ายๆ และในกรณีที่ท่านชื่อยาวนามสกุลยาวนะครับ คุณพิมพ์ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ เช่นบางคนอาจจะชื่อสมชายใจดีที่สุดในโลกในจักรวาลนี้ ปรากฏว่าพิมพ์ในจักรวาลไม่ได้ คุณพิมพ์ได้แค่ไหนแค่นั้น เข้าใจเนาะ จากนั้นไปที่มุมขวากดเข้าร่วมครับ ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดในการขอเข้ากลุ่มไลน์ทำแบบนี้รับรองล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้ท่านเข้ากลุ่มไลน์เตรียมบินนะครับ เรื่องเข้ากลุ่มไลน์คงชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าช่อง Lungnoi อธิบายชัดเจนที่สุดแล้วนะ ส่วนข้อสองนะครับ ในกรณีที่ท่านอยากจะกู้เงินนะครับ ท่านสามารถขอเอกสารประกอบการกู้สินเชื่อแบบจงสิบเอ็ดได้นะครับ ท่านไม่ต้องมาที่กรมหรอกครับ ท่านไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดท่านได้เลยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านก็ไปเชียงใหม่ ท่านอยู่อุดร ท่านก็ไปอุดรนะครับ เอาที่ใกล้ท่านมากที่สุดนะครับ ไปขอที่สำนักงานจัดหางานในเรื่องของเอกสารประกอบการกู้สินเชื่อแบบจงสิบเอ็ดได้นะครับ แต่ช่องหน่อยกระซิบไว้ตรงนี้นะครับว่าจริงๆไม่ต้องไปรอใบจงสิบเอ็ดหรอก ถ้าท่านจะกู้เงินน่ะ ท่านติดต่อธนาคารได้เลย เพราะว่าตอนนี้การกู้เงินแบบที่กรมรับรองนะครับ ที่ให้แบบจงสิบเอ็ดกู้ได้ธนาคารเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือธนาคารธกส.
ซึ่งธนาคารนี้บอกตรงๆนะ บางสาขาถ้าคุณกู้ไปประเทศอิสราเอลเขาไม่ให้กู้ เขามองว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสงครามนะครับ ดังนั้นท่านกู้ในวัตถุประสงค์อื่นเลยนะครับ จะกู้ซื้อวัว ซื้อควาย ซื้อหมูก็แล้วแต่ท่านนะครับ ให้เพียงพอในการที่ท่านจะเอามาจ่ายในการที่ท่านจะไปทำงานที่อิสราเอลเท่านั้นนะครับ จากนั้นจะเข้าสู่ข้อที่สามนะครับ แน่นอนหลังจากที่ท่านเตรียมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งในกลุ่มไลน์ที่เราเข้าไปในข้อที่หนึ่งนะนะ เขาจะแจ้งว่าท่านจะต้องจ่ายเงินค่าอะไรบ้าง และจะจ่ายเมื่อไหร่ เขาจะกำหนดวันที่ชัดเจน ถ้าคุณไม่จ่ายตามวันที่เขากำหนด ก็จะถูกตัดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ช่อง Lungnoi ถึงย้ำนักย้ำหนานะ ว่าเตรียมเงินไว้ให้พร้อม เขากำหนดจ่ายเมื่อไหร่ ต้องจ่ายตามกำหนดวันและเวลาที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อที่สี่จะเป็นเรื่องของดาวน์โหลดสัญญาจ้าง อี ซี และสัญญาให้บริการ แอล โอ ซี นะครับ มันจะเป็นเอกสาร สอง ชุด เป็น อี ซี หนึ่ง ชุด แล้วก็ แอล โอ ซี หนึ่ง ชุดนะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่โน้ตกลุ่มไลน์เตรียมบินของท่านหรือว่ากลุ่มไลน์เดินทางนะครับ ท่านต้องหมั่นเข้าไปเช็คทุกวันนะ เพราะเจ้าหน้าที่บางท่าน เขาแจ้งปั๊บ เขาไม่ได้แชร์หน้าของโน้ตลงมาในกลุ่มนะครับ ท่านจะต้องติ๊กไปเช็คที่โน้ตเองนะครับ เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะมาสอนอีกทีนะครับ ว่าวิธีตรวจสอบหน้าโน้ตจะต้องทำยังไงนะครับ เมื่อท่านได้เอกสารมาแล้ว ไปที่ร้านถ่ายเอกสารนะครับ ใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นเองได้เลยเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไปที่ร้านถ่ายเอกสารนะครับ ก็เตรียมไว้สองชุด สุดท้ายแล้วถ้าท่านไม่มีหาไม่ได้จริงๆนะ ร้านที่จะพิมพ์อ่ะ คุณมาปริ้นที่ร้านถ่ายเอกสารในกระทรวงก็ได้นะครับ คุณก็มาเช้าๆหน่อยนะครับ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เช้าอยู่แล้วนะครับ มาปริ้นที่ร้านนั่นแหละ เดี๋ยวทางร้านเขาก็มีวิธีเองว่าจะดึงเอกสารออกมาได้อย่างไรนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ แสดงความยินดีด้วยในการที่รุ่นที่ สิบแปด ได้บินอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ สำหรับคนที่บ่นเรื่องข้ามคิวนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ สาเหตุหลักๆเกิดจากการที่การจับคู่มีปัญหา หรือว่าจับคู่ไปแล้ว ทางนายจ้างปฏิเสธนะครับ เขาก็ต้องทำการจับคู่ใหม่ แค่นั้นเองครับ มันก็เลยต้องวนกลับไปขั้นตอนที่จะต้องไปจับคู่ใหม่ ก็เลยทำให้เสียเวลา บางคนอาจจะใช้เวลาเกือบสองเดือนเลยนะครับ กว่าจะได้ตามเพื่อนไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ยังไงหากมีข้อสอบถามอะไร ก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ หรือจะเข้าไปถามในกลุ่มไลน์ก็ได้นะ กลุ่มไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นี้เข้าไปแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันสอบถามได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ